สวัสดีครับ พบกันเช่นเดิมเช่นเคยครับผม สองผู้เฒ่าพากิน Channel พี่น้อง มื้อนี้ครับพาพี่พาน้อง มาแซ่บๆนำกันคือเก่าครับผม เมนูมื้อนี้ก็มีนี่ครับ
ก้อยขมจ้ะ ก้อยขม
ก้อยขมอ๋อ แค็บหมูเนาะพี่น้อง แกล้มผักกะเดา
กะเดาปิ้ง
ของหวานล้างปากของเฮาก็นี่ล่ะ รังผึ้งมิ้มราดน้ำผึ้งเดือนห้าครับผม ก็เด็ดๆของเฮามื้อนี้ก็นี่แหละครับ แค็บหมูกรอบถาดบักใหญ่ครับผม มาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้อง
ข้าวเหนียวด้วยจ้ะ
กินกับข้าวเหนียวพี่น้อง
บ่หนักปานใดดอกเฮามัน
เอาแค่
คุยเห็นเบิด
เอาแค่หอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเนาะ
ผมโปกเลย
ลองแซ่บๆกัน
ผม
ลอง ยอด
ผักสะเดาบ่ต้องแกะ
ผักสะเดากับปิ้งเอาพี่น้อง
บ่ลวกแล้ว ปิ้งมันจังหอม
เดินสายไฟ
โยนใส่หยุมขึ้นโลด
แค็บหมูกรอบเนาะ ผักหอม มุกมุก
คุยต่อคุย คำใหญ่เลยพี่น้อง
อร่อยเลยเนาะ แซ่บ เข้ากันเป็นหยังพี่น้อง
มาจากกลาง
เนาะ สุดยอดเลยเนาะ ผมเจอขมแซ่บคักกว่าเก่าพี่น้อง บ่มีต้มสดพี่น้องเนาะ
ที่ตลาดอาหารกับข้าวเขาบ่มี ตลาดบ่มา ฝนแฮงโพด เอาลงก็ตกแหละ
นั่น
บ่ระวัง
ลองเลยครับ เข้ากันครับ แจ่ม แค็บหมูกรอบ ผักสะเดาขมๆ
หมู 12 โลเฮ็ดเหลือแค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง เหลืออยู่ 3 โลกับ 1 ขีด หาเครื่องเครื่องลวกการเครื่องเครื่องมาออก นี่ครับ
ฮะ แซ่บอยู่เนาะ
อันนั้น
ไม่เรื่องฮะ แม่หอมไหม
น้ำหมู
หมดแล้ว เขาจะหยำหมูหั่นเบิด
อืม
ลองเลยครับ กลมๆ เข้ากับเราลูกละเข้าไปสอง
สูตรเงา ขมค่ะ ขมพักแบบ
นัวพี่น้อง
แซ่บเหรอ
คุณบนครับ
น้องคนตกอีกแล้ว ตกมาคักๆ เหรอ
แซ่บครับน้องนะ เด้อ
แล้วข้าวเหนียวแซ่บ
เข้ากันครับ
แซ่บอะ ฟังเสียงคักเนาะ กินกับการเคี้ยว
อร่อย มากับกู
ทอดเนื้อพี่น้อง เป็นคือหมูทอดนั่นน่ะ คุยเขาคุยมันจะบอกว่า
บอกว่าเขาของพ่อนก
มาเถอะ มาลูกเล่าวะติดมือ
มา
ก็มาตะละเอ็ดอยู่นะ
มาทางไกลอยู่ดิ
เออ
บมบม
น่ะ น่ะ ข้าวนิ่ม มันข้าวเหนียวมันอิ่มไวว่ะ
ครับ บมบมหัว
แบบไหน
ขอบคุณครับ บ่หรอกครับ ความกรอบกับความขม นัว
ครับ พอกันกับลุ้นเบิ่งเลยเด้อ
มาหาอยู่
ยังอยู่บ่ เกิดสภาพนั่นแหละ หมักไก่กลมกล่อมพอดีพี่น้อง เดี๋ยวเนื้อตอนเดียวอยู่เลยพี่น้อง
ครับ น้อย สุดยอดเลยมื้อกินข้าวแซ่บครับ
ตอนนี้ คนละสองผู้เฒ่าแข้วบ่ดีกินแซ่บปานนี้ล่ะพี่น้อง
ผมก็แข้วดีบ่ได้สิ
เขา เอาไปให้คุณ แล้วสิจัดการอันน้ำหวานให้
โอ้ แซ่บครับ เบิด
ตบท้ายด้วยของหวานแล้วพี่น้อง น้ำผึ้งเดือนห้าจ้ะ ปิดหนึ่งแหละ เยิ้มเยิ้ม โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้า น้ำผึ้งเดือนห้าออกจากขวดแล้วค่ะ ว้าว แซ่บ หอม หอมเกสรดอกไม้
ครับ
เอาออกซะอันนี้ เก็บลงไปไว้ทั้งหมด อ่ะ แบ่งอาวุธ
หมากไม้มันทำเละจักเทื่อ
ใส่ลูกไส้ฟัน
ลึกๆ ครับ สดมาเลย โอ้โห มาเลยพี่น้อง ผึ้งมิ้มเนาะ รังผึ้งมิ้ม ราดน้ำผึ้งเดือนห้า หอม
ลูกชายอะไรมาให้ เอาอีกไหมน้ำ
เอา
ไม่เยอะ เอาน้ำเปล่า น้ำมิ้ม
น้ำมิ้มเหรอเนาะ
น้ำผึ้ง เอาจวดๆ รส พอเหอะ ย่อยๆๆๆ
ครับ
ไปส่งกินกับบักนาว
ของหวานผู้เฒ่า หอมหวาน เกสรพี่น้อง เป็นร้อย เป็นร้อยชนิด หาครับ
สองอันเลย
โอ้ย หน่อยปอกๆ
ครับ ครับ
สดน้อง เออ เป็นเห็ด
เห็ดคอ เรียบร้อย หมุนหน่อยนึง
ขายบอกอีกคือเก่าพี่น้อง มังไว้
ว่าหยังพี่น้อง มันเจ็บแข้ว หย่ำบ่ได้ ลูกชายก็บ่ปาน มันสุกแล้ววะครับ มันก็นิ่มๆ นะ ไว้เนี่ยก็ฟานตำผลไม้รวม
แซ่บหลายเนาะ
อิ่มคัก แต่แนวเบิดพี่น้อง
สุดยอดดิ
สำเร็จคัก
บรรยากาศก็เย็นพอดีพอดี ครับ ก็ขอขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะ เอฟซีทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ในประเทศและนอกประเทศเนาะ ไปทำงานแดนไกล เป็นประเทศเพื่อนบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้เคียง ที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเนาะ ช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel ครับผม ก็อิ่มๆ นำกันทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกริ่งแจ้งเตือนให้กันนำเด้อครับพี่น้องเด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ จากสองผู้เฒ่าเนาะ ที่พาอยู่พากินคือเก่านั่นแหละพี่น้อง ครับผมก็ถ้าคลิปนี้บ่มีหยังครับ ผมก็ขอให้เฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 พุ้นละ ก็ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยัง ก็ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า